จะเล่นน้ำนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะนั่นน่ะสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
เบาๆดูเบาๆเปียกเบิร์ด
อ่ะตุงนุ่งตุงนุ่งตุงนุ่งเน่นะอ่ะตุงนุ่งตุงนุ่งเน่เอาฟันหนูขึ้นสองซี่ได้เห็นชัดเลยเมื่อกี้นี่ อ่ะตรงนี้ ฮะ คนนะคนนะ ลงไหมคะ วันนี้เล่นน้ำไหมคะ
ไม่เล่นค่ะหนูมาตีน้ำเล่นเฉยๆค่ะ หนูมาซ้อมเตะขาเฉยๆค่ะ
เฮ้ย
ดูสูนี่ อืม หมิงมากเลย ไหนหอมอีกข้างหนึ่งสิ เดี๋ยวแก้มไม่เท่ากัน แหมแหม แหมแหมน่ะ เปียกพอหัวพันนี่
ตรงนี้
เตะเบา
ตรงนี้ ตรงนี้ทางนี้ค่ะ
ๆนี่ดูกล้องหน่อยดูคุณแม่หน่อย
อ่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ดูนะอุ้ม อ่ะหนูดูนะอุ้มนะ น้องอุ้มจะไปตัดหญ้า ให้วัว ให้วัว
ตรงนั้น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 
หนูไม่กลัวเลยค่ะ หนูไม่กลัวเลยค่ะจูเน่นะไม่กลัวเลยนะคะ น้ำเย็นค่ะน้ำเย็น
เอ้ยมันจะตกจะตก
บืนลง เอออยากลงนะ พักบ้างค่ะพักบ้าง
เล่นหนึ่งวันหยุดหนึ่งเดือน ใช่ไหมคะเล่นน้ำหนึ่งวันหยุดหนึ่งเดือน ค่อยมาเล่นต่อ ใช่ไหมคะ
พอแล้วค่ะ